มายังไงล่ะไอ้หนู
อืมอยากทำเมตตาครับ อยากได้เมียครับ
อยากทำเมตตาอยากได้เมีย <laughs> ไม่ยาก มันต้องลงนะ ขยับเข้ามาไอ้หนู เอ่อ ไม่ได้ลงหน้าทอง มันเชย ลงลืบดะ <laughs> หันมา นี่หน้าหน้าดะ มันถึงจะเร็ว อันสนมมันจะโซเรียวนวนวนเวีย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 นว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 นสันละวนสาวรักสาวหลงหลงกู มึงอยู่บัวได้ร้องไห้หากูวนวนเวียนเวียนเวียนไปเวียนมาเวียนเข้าคุกเวียนเข้าตารางโอม
กินส้มมาครับ
ท้องเสียใช่ไหม กูว่าไม่ตรงลงนะหน้าทองหรอก แค่มึงอยากได้เมียใช่ไหมอยากหน้าใสได้เมีย
ใช่ ครับ
มึงไม่ต้องลงหน้าหน้าทอง
ทำไงอะ
ทำหน้าให้มึงขาวก็พอแล้วเซ
เรือ
รั่มดาริน ทาให้ทั่วเรือนร่างนะ หลังอาบน้ำนะไอ้หนู ไป
เซรั่มดาริน